สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า จะมาเล่าเหตุการณ์ที่ข้าวจี่หลุดเมื่อวานกันนะครับ เมื่อวาน ตอน ประมาณบ่ายๆช่วงบ่ายๆจะพานายข้าวจี่ ออกมาวิ่งทำธุระส่วนตัวตรงนี้ แล้วเวลา จะเอาน้องเข้าบ้านก็คือจะผ่านประตูนี้ ประตูนี้ล็อก แต่ประตูเนี้ย ที่จะทะลุออกไปถนน หน้าบ้านก็คือไม่ได้ ปิดไว้อยู่นะครับแต่ไม่ได้ล็อก ข้าวจี่ก็คือเอาดัง มุ้ยมุ้ยมุ้ย <laughs> เนี่ย อันนี้คือล็อก แต่เมื่อวานคืออยู่แบบนี้ ไม่ได้ล็อก แล้วน้องก็เอาหัวเอาลำตัวถุยจนเปิดกว้าง แบบนี้แล้วก็วิ่งไปเลย วิ่งไปข้างหน้า ตรงข้างหน้า นู้นเลยนะครับ ที่บ้านจะไม่ได้เป็นชุมชนแบบว่า หลังคาหลังต่อหลังนะคะมันจะติดถนนแล้วมันจะติดถนนใหญ่แล้ว ไม่ได้เป็นบ้านเรือนติดกันแล้วก็ไม่ได้มีคนพลุกพล่านนะครับ คือป๊าวิ่งตามตัวเดียว <laughs> ป๊าวิ่งตามพี่จีอ่ะคนเดียว แล้วก็จะมี ลูกน้องคนงานในร้านที่ช่วยวิ่งต้อนข้าวจี่ นะครับจนข้าวจี่เข้ามาที่เดิมวนมา วนมันจะมีอีกประตูหนึ่งทางโน้นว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 นกลับมาอยู่ที่หน้าร้าน แล้วก็จะเข้าห้องที่เขาเคยนอนอยู่ประจำนะครับ ดีที่เขาไม่ออกไปตรงด่านชั่งน้ำหนัก แล้วก็อีกหน่อยนึงก็เป็นถนนมิตรภาพใหญ่ๆ4เลนเลยไม่อยากจะนึกภาพถ้าข้าวจี่วิ่งออกไปตรงนู้นเลย แต่ดีที่น้องงูกลับมาที่ร้าน <laughs> ก็เลย เป็นสิ่งเตือนสติไว้เลยว่า จะปล่อยน้องออกทั้งทีต้องดูประตู ว่าล็อกหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้เตือนสติได้ดีมาก ถ้าอย่างนั้นก็คือหลุดแบบว่า หลุดจริงๆจังๆ แล้วก็จีก็ ยิ่งเรียกชื่อยิ่งวิ่งอ่ะ ไม่กลัวอะไรเลย เป็นยังไง ได้ไก่ไหมได้วิ่งไล่ไก่ไหม ได้ไหม ฮะ คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ฝากไว้พี่ๆที่เลี้ยงไซบีเรียนนะคะ ปิดประตูดีๆ ล็อกดีกว่า ล็อกดีๆ ล็อกให้แน่นหนา เพราะว่าเขาบ่ได้ปึกเด้อจ้า เขาเอาหัวหมุนๆ เอาลำตัวหมุนๆ ออกได้เด้อจ้า ก็เตือนสติตัวเองด้วยแบบว่าทำอะไรต้องมีสติต้องล็อกประตูดีๆ ดีที่พี่แพนนะไม่ได้หลุดออกไปนะคะ พี่แพนกับน้องโมโม่คือปิดประตูทัน คือป๊าวิ่งออกไปป๊าคว้าได้ก็คือปิดประตูไว้เลย แล้วพี่จีก็วิ่ง คนงานก็วิ่งต้อนมา ต้อนกลับมา เฮ้ยเมื่อยหลาย ปวดขาเลยอะ ไม่ค่อยได้วิ่งออกกำลังกาย พี่จีเขาก็คงเหนื่อยนั่นแหละ ปกติเขาก็ไม่ได้วิ่งอะไรนักหนา อันนี้วิ่งไกลเลย กลับมาคือหอบแฮกๆ ไปแล้วนะครับ